ปาดทั้งปุ่น
เพียเพีย
ปาดพี่กับน้องเพิ่น
เพียเพียเพีย
หาให้กันเนี่ยพุ่นน่ะ
เพีย
เอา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 
อืม
พุ่นน่ะ
พี่ของข่อยอยู่ทางพี่
ปาดคักคักคัก
ของข่อยอยู่ทางพี่มาพี่บัด
ใส่ป่าโชว์เนี่ยพุ่นน่ะ งามงาม ใส่งามงามเอาชี้ชี้เจ้ากายแล้วนี่เห็นบ่น่ะพุ่นน่ะหาพุ่นน่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้
ปาด
อถ่ายฤดูเด้อเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเห็ดเผาะ
ถ้าบ่เอิ้นไว้นี่บ่ได้เด้อนั่น เอาเนี่ย
ดอกเห็ดมันงามไหมดอกดอกเห็ดงามไหม
ดอกงามๆครับ
ดอกเห็ดงามไหมขามันงาม
เอา ครับผลงานสาวเขียวป้าได้โลหนึ่งต้น
ดอกมันบ่กระตุกกระติได้ยัง
ประมาณโลหนึ่งครับสาวเขียวอันนี้ของบ่าวโชครับ
จ้าพี่น้อง
ครับของบ่าวโชก็ได้ประมาณน่าจะเจ็ดขีดประมาณนี้แหละสาวเขียวพี่พี่เห็นแล้วนี่
ได้สองโลนะสองคน
นี่นี่มาเอานี่นี่มาเอานี่ ขนาดเขียวนั่นเห็นแล้ว ครับก็ได้ประมาณเกือบสองโลแล้วครับ กับสาวเขียวเนาะครับเนาะ
แม่สอนเฮ็ดดอกเห็ดงามว่าใครงาม
อ่านี่ครับรวมๆกันแล้วก็เกือบสองโลครับผม
จ้า
สวัสดีครับพี่น้อง ครับวันนี้ก็มาเคลียร์เอานะครับข้างๆโคนต้นไม้นี่แหละครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศพี่น้อง
แต่ว่ามือวานเด่น
บ่ต่ำกว่าหาสิบคนครับในหมู่บ้านเมื่อนี้
เออมือวานเฮ็ดหัวโล้นเนาะ คนเดียวบ่หอยมันเหลืออยู่ซ้อนได้ดอกเลยนะ มันข้างก็ยังนะมันบ่ทันบอกว่าสิเหี่ยวใส่บ่ได้
หันใส่ข้อหันเลย
มันบ่ยี่สิบบาท
สองไข่ครับ นี่ครับ เอาครับทางนี้ครับ พี่น้องเปิด ครับเก็บน้ำกันได้ครับ
หัวหัวโลนต้น
น้ำไหล มันมัน อ่าครับมาเบิ่งผลงานครับพี่น้อง อ่าสาวเขียวได้ประมาณโลนึง ครับบ่าวโชคกับประมาณโลนึงแล้วครับ อันนี้ครับ ชม เก็บให้พี่น้องชมครับ การหาหาแบบใดครับ เคลียร์ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยกว่าจะได้อ่านี่ครับ
ตามมาเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับตามไปตามไป
ตามมาพี่ตามมาพี่
เดี๋ยวอีกเดี๋ยว อ่าหลายอยู่ตัวไหน
เคลียร์เคลียร์นี่จ้าพี่น้อง
ครับ มัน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 มีอีกบ่ ครับมันมันพี่น้อง สี่ไข่สี่ดอก พี่มาเอาพี่ นี่ครับสามดอกครับ สามดอก ครับมันมันพี่น้อง ครับจะได้กลับแล้วนะครับผม ครับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ครับแบตสิเบิร์ดละพี่น้องก็เก็บภาพบรรยากาศครับการหาเห็ด เห็ดเผาะตามฤดูกาลครับผม ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คุณป้าสิริพร
สวัสดีจ้า
ครับผม แซมมาเชียร์คืนดู
โอเค
<coughs> อุ้ยของเจ้า ไม่คืนคืนบุญเอาไปเลย